เจ้าไป เกิดขึ้นนักแล้วมันบ่ต่อเนื่องมันบ่คืบหน้า
อ๋อมัน เนี่ยมันมาเนี่ย วันก็มีเดียว เมื่อวานก็ยัง
ไปแจ้งอันที่อัน ที่ป้อมเปิ้นก็โทรไปหาร้อยเวรร้อยเวรเปิ้นก็มาเปิ้นก็บอกว่าเปิ้นจะจัดการให้ก็หายแซบ ใช่สักอย่าง
บ้านน้องโดนไป4ถังครับ2ถังเนี่ยคือมันสามารถยกไปได้มันคือยกไปเลยแฮมถังหนึ่งเนี่ยมันติดกับหัวอยู่มัน ก็หมุนออกแต่ถังหนึ่งเนี่ยมันแทบจะเอาไปไปได้แล้วแต่มันก็เลยเอาสายปาดไปครับ
ตัดสายไป
ตัดสายไปเลย
ตัดสายเลย
อดมาได้ก็เลยทำป้ายนี้ขึ้นมาเพราะว่าตั้งแต่วันท่านเมื่อเช้าคือลูกมาเมื่อเช้าแม่ไปร้องเตียนป้อกับนานแล้วป้อกับนานป้อก็บอกว่าได้ครับ
นานใจไปป้อม
ป้อก็บอกเข้าบ้านมาเพื่อใจไปป้อมเปิ้ลบอกเข้ามาดูไอ้อย่างสักอย่างเลยว่าบ้านนี้มันเกิดอะไรอย่างขึ้นวันนี้อ่ะ เพราะว่าถ้าจากเปรมนี่ก็มี
อันของงัวของงัวกระแสเนี่ย
แฮมหลายหลัง เพราะว่ามันสายนี่หมดเลยคือหมู่บ้านมันติดกันหมดเลย
แถบ หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งของเฮา
วันนี้ บ้านเปรมเป็นหมู่2 แล้วก็
หมู่สองแล้วหมู่หนึ่งโดนแหม
ทัดไปนี่เป็นหมู่ 1ที่โดนเหมือนกัน เพราะหมู่1ท่าน2หลังก่อนที่ขึ้นทัดจากกันแค่2คืนมาได้ ทุกคนภายในหมู่บ้านก็พยายามเป็น ระวังของใครของมันเป็นยามคนเดียวใครคนเดียวมันถึงวันนี้น้องเหมือนจะได้รับได้นอนเมื่อคืนนะ
<laughs> พยายาม เมื่อคืนแบบได้รับดีแก มาหมาเห่าขนาดเลยตอนเมื่อคืนจะหมาเห่าตลอดแหละ
เดี๋ยวนี้ในปักเตียวนะมาของปัก
เพราะว่าบ้านเนี่ยคือตั้งแต่น้องเกิดมาเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยยังไม่เคยมีคำว่าขโมยขึ้นบ้านเพราะคือคนในบ้านเนี่ยไม่เคยพบกับสิ่งที่ ขึ้นมากำเตือบ้านน้องเนี่ยคือโดนเยอะที่สุดแล้วสิ่งที่เอาไปก็คือถังแก๊สถังแก๊สเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญในการที่บ้านน้องจะต้องใจกาใจขาย ทำในการทำมาหากินเพราะน้องขึ้นป้ายจะอย่างน้อยก็ได้เตือนพี่น้องประชาชนเปิ้นเพื่อได้ระมัดระวังตัวเพราะถึงวันนี้เนี่ยคือบ้านเนี่ย แทบจะอยู่มาได้กินมาได้ มาฮู้ว่าวันใดขโมยจะขึ้นบ้านหลังนี้ก่อหรือว่าจะขึ้นบ้านญาติพี่น้องหำก่อ